ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับพี่พ่อมะลิ พ่อมะละ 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 พ่อมะละอยู่นี่ นี่ น้องออกมาเดินสำรวจนี่เห็นไหม อันนี้เอา อึ๊บ นี่น้องออกมาเดินสำรวจท้องทุ่ง นี่ก็เลยปล่อยให้น้องออกมาเล่น ดูมากนี่ว่าน้องจะเป็นยังไง นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็แม่มะลิ ชื่อน้องมะลินั่นเองเด้อ นี่ น้องออกมาสำรวจดูว่าบ้านมีอะไรมั่ง ตรงนี้ตรงหน้าร้าน หน้าร้านนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของหน้าร้านเรานั่นเอง ตรงนี้นางก็เอามาสำรวจดู ไม่ใช่กินข้าวไปเลยได้เนี่ย มาเนี่ย เร็ว มาหาอย่างอยู่นั่นน่ะ อันนี้คือพ่อมะลิ เป็นพ่อหมู ส่วนแม่หมูอยู่นู่น พ่อมะละ พ่อมะละ มะละ ตัวผู้ชื่อมะละ ตัวเมียชื่อมะลิ นู่น น้องมะลิอยู่นู่น นู่น นู่นอยู่มุมนู้นนู่น นี่ มาแล้ว นางไปสำรวจดู เห็นไหม เอาไปดูก่อนสิ ระหว่างหมากับหมูเนี่ย ใครจะเหนือกว่ากัน เอา กล้าไหม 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 โอ้ เดี๋ยวก็ดีดซะเลยนี่ โอ้โห นักเลงแต่ว่า หมูเนี่ย นักเลงขนาด เอา ออกมาสำรวจดูก่อน นี่ว่ามีอะไรมั่งบ้านเรา มา ปึ๊บ นี่ไป หาหยัง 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 เอาเบิ่งดูบัดนี้ อันนี้คือถุงที่มันปลิวมา เดี๋ยวเราก็จะเก็บทำความสะอาดนั่นเองเด้อ ไป นี่แหละคือหมู อันนี้มะละ พ่อมะละ นู่นแม่มะลิ น้องสองคนจะอยู่ด้วยกัน นี่ ส่วนด้านหลังก็พี่เลี้ยงก็พี่กินั่นเอง พี่กิเป็นพี่เลี้ยงของเด็กๆสองคนนี้ นี่เห็นไหม นี่ดูหมาบ้านเราก่อน เดินตามหมูต้อยๆเลยเห็นไหม นี่สงสัย แต่นางรู้จักกันแล้วแหละ รู้จักกันแล้วก็เลยแบบคงไม่นั่นหรอก มาหาสำรวจดูว่าบ้านเรามีอะไรมั่ง อันนี้ดงผักหวานเด้อ อย่าไปกัดต้นหมากทุเรียนได้น่ะนะ บ่น่ะ โอเค แม่หมูพ่อหมูบ้านเรา นี่ให้นางสำรวจก่อน ออกหาสำรวจอีกแล้ว นี่เห็นไหม ดูนางซะก่อน ลองปล่อยให้นางอยู่แบบธรรมชาติ เพราะว่ามันจะไม่ลงน้ำ ถ้าหมูถ้ามีน้ำแบบนี้เพื่อนจะไม่ลงนี่ รับรองไม่ไปยุ่งกับท้องนาเพื่อนบ้านของเรา นี่ เพราะว่า ถึงเราไม่ปล่อยนางก็ขุดหลุมออกอยู่ดี เรายังไม่ได้ปิดตรงนั้น เพราะว่าเราต้องไปขายของ ช่วงเย็น ช่วงเช้าเราก็ต้องอยู่ร้านนั่นเองมันต้องมีวันหยุดสักวันหนึ่ง เพื่อที่จะล้อมรั้ว นั่นเอง ล้อมตะข่าย ให้น้องอยู่ในรั้วของนาง วันนี้ก็ปล่อยให้นางออกมาเดินก่อน เพราะว่า <coughs> เรายังไม่ได้ล้อมรั้วนั่นเอง อันนี้พ่อมะละจะค่อยคุ้นชินกับคน มากกว่า แม่มะลิแม่มะลินี่จะ ขี้ตกใจอยู่นิดนึงแต่ก็อยู่ข้างนอกนะถ้าอยู่ข้างในก็โอเคไม่เป็นไร นี่สำหรับพ่อ มะละน้องก็จะคุ้นชินกับเรานี่ สามารถป้อนอาหารได้แหละนี่ สามารถเล่นได้ด้วยลูบหัวได้ด้วยนี่สำหรับ พ่อมะละนั่นเองเป็นพ่อหมูนี่นางกินอะไรก็บ่รู้นี่หากินเศษใบไม้ใบหญ้าของนางตามภาษานางนั่นแหละเห็นบ่เนี่ย นี่เห็นบ่เนี่ย โอ้เห็นไหมนางชอบเล่น คุ้นชินกับเรานั่นแหละสำหรับ พ่อมะลิแม่ พ่อมะละแม่มะลิโอ้คนละสับสนมะลิมะละเนี่ยก็ได้ นี่ โอเคเห็นบ่เนี่ย ปะให้นาง วันนี้ก็คงต้องปล่อยให้นางอยู่แถวนี้แหละเพราะว่านางจะนอนเล่นอยู่แถวนี้ หมาคงไม่มาทำลายนางหรอกมั้งเพราะพี่โถก็อยู่ นี่ถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยเดี๋ยวนางก็วิ่งเข้า ในถ้ำของนางนั่นเอง โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับไปแล้วบ๊ายบายเด้อ